สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง F Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรีวิวรถกระบะขวัญใจสายลุยรุ่นใหม่ล่าสุดกับ 2026 Isuzu D-Max รุ่นปี 2026 ที่ต้องบอกเลยว่ารอบนี้ Isuzu จัดเต็มทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะเหมาะมากทั้งสำหรับใช้งานจริงจังและใช้ในชีวิตประจำวัน ใครที่กำลังมองหารถกระบะคันเดียวจบ ฟังรีวิวนี้ให้จบแล้วคุณจะได้คำตอบแน่นอน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย 2026 Isuzu D-Max มาในลุคที่ดูดุดันแข็งแกร่งและทันสมัยมากขึ้นด้านหน้าปรับดีไซน์กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ เส้นสายคมชัดให้ความรู้สึกบึกบึนสไตล์รถกระบะสายออฟโรด ไฟหน้าเป็นแบบ LED ดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างคมชัดในทุกสภาพการขับขี่ ไฟ Daytime Running Light ถูกออกแบบให้ดูทันสมัยมากขึ้น กันชนหน้าดูหนาและแข็งแรงเพิ่มความมั่นใจเวลาขับลุยหรือใช้งานหนัก ด้านข้างตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของ D-Max ด้วยเส้นสายที่ดูแข็งแรงซุ้มล้อขนาดใหญ่รองรับล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ตและความหรูไปพร้อมกัน ด้านท้ายปรับโฉมไฟท้ายใหม่ให้ดูเฉียบคมขึ้น ฝากระบะท้ายออกแบบให้ใช้งานง่าย แข็งแรงรองรับการบรรทุกหนักได้ดีตามสไตล์ Isuzu ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง ภายในของ 2026 Isuzu D-Max ถือว่าพัฒนาไปไกลมากจากรุ่นก่อน วัสดุที่ใช้ดูพรีเมียมขึ้นชิ้นส่วนต่างๆ ประกอบได้แน่นหนาให้ความรู้สึกแข็งแรงแต่ก็แฝงด้วยความหรู เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ นั่งสบายทั้งคนขับและผู้โดยสาร แม้ต้องเดินทางไกลก็ไม่เมื่อยล้า คอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่ดูทันสมัยมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ใช้งานง่ายเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้สะดวกระบบเครื่องเสียงให้คุณภาพเสียงดีเกินคาดสำหรับรถกระบะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจับถนัดมือ ควบคุมระบบต่างๆ ได้จากพวงมาลัยโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อก แสดงข้อมูลชัดเจนเข้าใจง่ายเพิ่มความล้ำสมัยให้ห้องโดยสารอย่างชัดเจน พื้นที่ภายในถือว่ากว้างขวางมาก ทั้งแถวหน้าและแถวหลังมีพื้นที่วางขาเหลือเฟือเหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัวหรือออกทริปกับเพื่อนๆช่องเก็บของมีให้ใช้งานหอลายจุด ไม่ว่าจะเป็นช่องคอนโซลกลางช่องเก็บของข้างประตูหรือที่วางแก้วน้ำช่วยเพิ่มความสะดวกในชีวิตประจำวัน ระบบปรับอากาศเย็นเร็วและกระจายลมได้ดีทำให้การเดินทางในอากาศร้อนๆสบายมากขึ้น มาถึงเรื่องสมรรถนะซึ่งเป็นจุดเด่นของ Isuzu D-Max มาโดยตลอดรุ่นปี 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ ที่พัฒนาทั้งเรื่องพละกำลังและความประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำทำให้การออกตัวและการบรรทุกหนักทำได้อย่างสบาย การเร่งแซงบนถนนหลวงทำได้มั่นใจ เกียร์อัตโนมัติรุ่นใหม่เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล ลดอาการกระตุกช่วยให้การขับขี่ในเมืองสบายมากขึ้น ส่วนเกียร์ธรรมดาก็ยังให้ความแม่นยำ แข็งแรงเหมาะกับสายใช้งานจริงจังระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อ สำหรับใครที่ชอบลุยเส้นทางออฟโรด บอกเลยว่ารุ่นขับ 4 ตอบโจทย์สุดๆ ระบบช่วงล่างปรับจูนมาใหม่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นขับบนถนนเรียบก็นุ่มนวลขับลุยทางขรุขระก็ยังคงความมั่นคง ระบบความปลอดภัยของ 2026 Isuzu D-Max ก็จัดเต็มไม่แพ้ใครมาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตากล้องมองรอบคันช่วยให้การจอดและการขับขี่ในพื้นที่แคบง่ายขึ้น ถุงลมนิรภัยมีให้ครบตามมาตรฐาน เพิ่มความอุ่นใจให้ทั้งคนขับและผู้โดยสาร เหมาะกับการใช้งานทุกวันและการเดินทางไกล ในด้านการขับขี่จริง 2026 Isuzu D-Max ให้ความรู้สึกมั่นคงพวงมาลัยน้ำหนักกำลังดีควบคุมง่ายไม่หนักหรือเบาเกินไปการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดีขึ้น เสียงเครื่องยนต์และเสียงลมเข้ามาน้อยกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ทำให้การขับทางไกลเงียบและสบายมากขึ้น อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันยังคงเป็นจุดแข็งของ Isuzu เหมาะกับคนที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนรอคอย 2026 Isuzu D-Max คาดว่าราคาจะยังคงแข่งขันได้ดีในตลาดรถกระบะ โดยจะมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตั้งแต่รุ่นใช้งานพื้นฐานไปจนถึงรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นในระดับที่จับต้องได้ และขยับสูงขึ้นตามออปชันและระบบขับเคลื่อน ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งความทนทาน สมรรถนะเทคโนโลยีและความประหยัดถือว่าคุ้มค่ามากเหมาะทั้งสำหรับผู้ประกอบการเกษตรกรคนทำงาน และคนที่อยากได้รถคันเดียวที่ใช้งานได้หลากหลาย สรุปแล้ว 2026 Isuzu D-Max เป็นรถกระบะที่พัฒนาแบบรอบด้าน ทั้งดีไซน์ที่ดูทันสมัยภายในที่สบายและล้ำขึ้นสมรรถนะที่แข็งแกร่งตามแบบฉบับ Isuzu พร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ไว้ใจได้ ใช้งานได้นานทนประหยัดและยังดูดีในทุกมุมมองรุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ใครคิดเห็นอย่างไรกับ 2026 Isuzu D-Max รุ่นนี้คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยและอย่าลืมกดติดตามช่อง F Auto Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆแล้วพบกันคลิปหน้าครับ